วันนี้เนี่ยผมบอกเลยเป็นคลิปที่โคตรพิเศษ เพราะผมเนี่ยตบคนได้ด้วยคุณผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องเลยละกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะทำการ spoil อัปเดตและจะบอกนะครับว่าอัปเดตมาตอนไหน ซึ่งเป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะคือคือตัวผมเองพูดเองนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะมาแถวๆนี้จริงๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำปากของไอคิงนอน แต่ถ้าเกิดว่ามันมันผิดปากไอคิงนอนก็ขออภัยด้วยจริงๆ อย่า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 เพิ่ง dislike นะกดไลค์กันก่อนโอเคคลิปนี้เนี่ยขอประมาณ สามพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งคลิปวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะแกล้งแฟนคุณผู้ชมครั้งนี้เนี่ยผมจะโพสต์ขายรหัสแฟนเลยครับแต่ให้เพื่อนผมโพสต์ขายนะเออแต่คลิปนี้มันเกี่ยวกับ spoil นะผมผมลืมโอเคอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิป spoil กันดีกว่า Let's go โคตรมันโคตรฮาไออ้นฆ่าคนได้ครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า Let's go โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยคิงตู่เคดีนะครับไม่ใช่ดีคิงนอนเคดีกับไอพีมิเกอร์นะนี่ไง
พีเกอร์พีเกอร์
พีเคียเลยพีเลย
พิกกี้พิกกี้
อ๋อพีกี้เหรอแล้วมึงกินพิษดีกีไหม
ยะ ฮะ
ไม่มีเลยโอเคคุณผู้ชมครับกลับมาใน map Blox Fruits กันเหมือนเดิมกูว่ามาคาเฟ่ละ
เอาแต่กูจะถึงก่อนนู่นอยู่แล้วดีจริง
<laughs> มึงรู้ไหมกูเปิดโปร warp มาแม่งเลยมึงรู้ปะเนี่ยเอาจริงไอพีมึงเห็นไหม
ๆเนี่ย ไหนอะ
นี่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 มึงรออยู่ตรงคาเฟ่มึงรออยู่ตรงคาเฟ่เดี๋ยวกูเปิดโปรไปมึงเชื่อกูไหมเนี่ยให้เหรอนี่
ไหน เอาเฮ้ยเหี้ยผลอะไรอ่ะ
มึงอยากเข้าไปนะมึงอยากเข้าไปนะไอ้เชื่อเดี๋ยวมึงว้าไป
กินผลอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงกินผลอะไรอ่ะมึงกินผลอะไรวะ
ผลประตูเพื่อนกูมีผลประตู
เย้
เอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเราจะมา
ประตูเทพประตูปะ
spoil อัปเดตใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
จริงๆเนี่ยถามว่าอ้นครับมึงไม่มีคลิปลงแล้วใช่ไหมมีนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอครับอัปเดตใหม่ว่าจะมาวันไหนใช่ไหมพี่วันนี้เนี่ยผมจะมาคาดเดานะว่ามันจะมาตอนไหนแต่ผมคาดเดาไว้แล้วว่ามันใกล้จะมาแล้วไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแต่ผมคิดว่าเดือนนี้นะเนาะพี่เนาะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ประมาณกลางเดือนนะครับเออจะจะบอกคนดูทำไมล่ะเออเดี๋ยวเราไป spoil กันและเดี๋ยวเราไปเล่นกันเราจะไม่แค่มา
อุ้ย อุ้ย
spoil เฉยๆนะเราไปเล่นกันอะไรเฮ้ยไอพี่เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย สุ่มเมื่อกี้ได้
มึงทำได้ไงอ่ะกูขอลองสุ่มดูสิสามสองหนึ่งบลื้อผลอะไรโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดูผลกูโอ
ย่าผลฟินิกซ์ย่า อ๋อ ผลนุก้นะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก่อนจะไปดู spoil ในคลิปนี้ลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์ขึ้นไปอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเอาล่ะ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เอาละพีกลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยละกันนะครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเออไอพีมึงน่าจะไม่รู้นะหรือว่ารู้แล้ว
ได้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่น่ารู้นะไอพีเดี๋ยวผมจะบอกเลยละกันนะครับคุณผู้ชมก็จะมีหอกคาตาคุริน่าจะมีบอสคาตาคุริมานะฮะในโลกที่สามเองนะครับผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าต้องมีแล้วแหละมันเป็นหอกคาตาคุรินะครับผมซึ่งคาตาคุริมันใช้ผลอะไรมึงรู้ปะ
โมจิใช่ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะพีสมองมึงไวนะเนี่ยอ๋อ
กูก็ดูไหมเพื่อนอ๋อฮ่า
อ๋อนึกว่ามึงไม่ได้ดู
การ์ตูนนะหาดูบ้างด้วย
มึงมึงรู้ไหมบางทีกูดูนะกูดูไม่โคตรบ่อยเลยแต่กูยังเสือกจำไม่ได้คาตาคุริใช้ผลโมจิใช่ไหมและโมจิอ่ะมึงคิดว่าจะเป็นอะไร
เออ โมจิ
เออมันจะมีโมจิอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอ่ะ
อาวุธเหรออาวุธเหรอ โมจิ
เออโมจิอะไร
โมจุโมจุ
โมจิตื่นไงฮะเอ้ยมึงนี่แม่งเนาะโอเคนะครับก็จะมีโมจิตื่นมานะซึ่งเอาให้ง่ายเลยจะมีสองผลตื่นนะครับผมไม่รู้นะจะมีอันอื่นหรือเปล่าซึ่งจะมีฟีนิกซ์ตื่นแล้วก็มึงไม่พูดต่อกูล่ะ
อ๋ออ๋อ แล้วก็แล้วก็โมจิตื่น
เออนั่นแหละนั่นแหละคุณผู้ชมโมจิตื่นนะผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันมีแน่นอนครับคุณผู้ชมนะโมจิตื่นนี่ผมเห็นนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมอย่าลืมเลยเนาะพีเอกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยสองคนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าผมจะไม่ได้แค่มา
ฮะ นะครับ
spoil แต่แน่นอนครับผมจะไปทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค let's go เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในหน้าทวิตแล้วนั่นเองนะฮะเข้ามาในทวิตเนี่ยบอกเลยนะครับบักเจ้าตัวนี้เนี่ยคือใครแน่นอนครับมันคือแอดมินใน Discord นี้เช่นกันนะนี่ไม่ใช่แอดมินหรือเปล่าวะยูทูบเบอร์ว่ะคนเนี้ยน่าจะไม่ผิดนะเป็นยูทูบเบอร์นะคนนี้แล้วคือเขาบอกว่าอะไรพีเนี่ยงานดิแล้วแปลให้กูฟังดิ
อ่าอ่ามันจะมี อ่ากูก็ทำแสดงถึงเพื่อน
เอาง่ายมันจะมีนี่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยโมจิตื่นนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ easy แล้วก็แบบดีใจมากๆนะมึงดูดิเวลาใช้ skill เนี่ยจะมีนี่ด้วยโมจิล่วงลงมานะข้างล่างผมไม่รู้ว่าทำ damage ด้วยหรือเปล่านะแต่มึงดูดีๆมันเหมือนทำ damage เนาะพีไอพีมึงดูดิ
เออเลือดมันลดไง
เออเลือดมันลดนะแต่ผมไม่รู้มันจะลดจริงหรือเปล่าเราต้องรอลุ้นซึ่งผมคิดว่าอัปเดตอ่ะจะมาในกลางเดือนนี้นะคุณผู้ชมกลางเดือนนี้วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบประมาณนี้ถ้ามันถ้ามันไม่ออกมาก็ก็พี่พี่แค่คำเดานะคุณผู้ชมอย่าพึ่งนะคือผมแค่เดานะครับเพอร์เจอร์ไปเองแต่ว่าแน่นอนครับเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยยังไงก็มาครับคุณผู้ชมยังไงก็มาแน่ๆและครั้งนี้เนี่ยผมไม่ทราบนะว่ามันจะใหญ่หรือเปล่าใครทราบข้อมูลเยอะแยะมากมายเอาง่ายใครที่เสือกแบบนี้เนี่ยคอมเมนต์กันมาใครรู้คอมเมนต์กันมาจะมีอะไรและใหญ่หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยเพราะช่วงนี้เนี่ยที่ติด Blox Fruits มากๆด้วยเช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูในทวิตกันดีกว่านะ นี่นะครับผมก็คือปะหำตัวนี้นะผมว่าไม่รู้ล่ะผมอ่านไม่อังกฤษไม่ค่อยออกนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่ไอพีอันนี้มันคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอ้โหได้ดูคลิปด้วยพีมึงดู
อ๋อ
ดีด
เฮีย
โอ้โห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  เฮ้ยกูขอปิดเลยละกันเดี๋ยวกูกลัวลิขสิทธิ์นี่คุณผู้ชมโคตรเท่หมัดยางยืดหรือเปล่าไอพีมึงดูดิมันมันเหมือนหมัดหมัดช้างมาเออใช่ปะมันเหมือนหมัดช้างยางยืดของบาลูฟี่นะคุณผู้ชมนะคนตัดต่อผมเอาหมัดลูฟี่ตอนมาใช้มาดิเอามาเข้าคลิปนิดหน่อยละกันไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าโอเคเนี่ยคุณผู้ชมดูดิคือมันเหมือนกับหมัดช้างยางยืดนะแล้วก็เคลือบฮาคิเกาะนั่นเองนะครับเหมือนนะพี่เนาะในการ์ตูนอะ
เออหมัดช้างเปล่าหมัดช้างเออ เหมือนเหมือนเหมือนโคตรเหมือน
แต่ว่ามันเป็นช็อตช็อตที่มันไฟกับบาเดอร์ฟามิงโก้อะประมาณนั้นเลยอะโคตรเท่นะครับประมาณนี้โมจินั่นเองนะครับซึ่งบะห่ำนี้เนี่ยมันเหมือนมันทำโมเดลให้ Blox Fruits นะคุณผู้ชมอารมณ์ประมาณนั้นแหละนี่เนี่ย โคตรหล่อเท่คุณผู้ชมฮะโอเคข้างล่างนี้ล่ะโอ้ยหรือว่าเป็นคนทำเอฟเฟกต์ให้นี่ด้วยวะเฮ้ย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 โปโปโปแอดมินโปโอ้โหดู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 โอ้โหโอ้โหพี่พี่โอ้โห
เฮียเวอร์มันเวอร์มันโคตรเวอร์
เวอร์เกินมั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 นเกินไปมันเกินไปโอ้โห เวอร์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 เนี่ยแหละคุณผู้ชมที่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูนะครับมันคืออะไรคนดูดูดิพลังของแอดมินใช่ไหมใช่ครับนี่ไง อาร์ พี อินด้าก็อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ปะห่ำตัวนี้ก็อยู่ด้วยนะนี่มีการ พี พี กันแต่เปิดโปรสู้กันนะแอดมินสองคนนี้เนี่ยเปิดโปรสู้กันอยู่นี่เห็นไหมเปิดโปรสู้กันอยู่แกล้งเล่นนะครับเดี๋ยวเป็นดราม่าแบบเด็กเอ๋ออีกนะขอร้องแหละคุณผู้ชมเวลาผมพูดไปเนี่ยผมรู้นะครับบางคนเนี่ยแบบว่าเฮ้ยช่องเฮียนี้ไม่มันพูดเลยว่าอะไรก็แอดมินโปรแอดมินโปรไม่ใช่นะคุณผู้ชมผมแค่ปั่นๆนะกินเกลียนอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมมองข้ามได้เลยก็แอดมินเขาก็สู้กันเงี้ยโชว์แอคประมาณนั้นแหละเอาจริงอ่ะผมเป็นเบื้องหลังของแบบนี้เองเนาะพี่เนาะพวกเราสองคนอ่ะไม่อยากจะพูดเยอะ
อืม
เดี๋ยวมึงโดน dislike ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันโดน
ไอ
dislike ใจเย็นเพื่อนอะ
ไอข้างบนข้างบนน่ะอาวุธปะข้างบนน่ะมึงข้ามมา
อาวุธเหรอเมื่อกี้นะ
เออเนี่ยเนี่ยใช่ปะ
เอ้ยเออว่าใช่เหรอไอพี่
ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วไอพี่มึงมั่ว
มันมันเหมือนหอกเลยมันเหมือนหอกไง
เออกูกูคนละเกมหรือเปล่า
ไม่ใช่อาวุธหรอ
<laughs> เขาทำให้แบบหลายแบบหรือเปล่าเออ
เอาเหรอ
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวโดนดราม่าไอพี่โอเค
นี่ไงกูมัวทรงไง
<laughs> โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ส่งนี่นะคลิปอันนี้ด้วยอัปเดตนะ part สองก็คือคลิปนี้ที่เราแบบเคยอัปเดตไปแล้วเนาะเราเคยบอกเด็กๆไปแล้วในคลิปนั้นก็นี่นะครับฟีนิกซ์ตื่นแล้วก็หอกด้วยนะครับ
อ่า
นี่อันนี้คือเขาใช้หอกนะคุณผู้ชมเห็นไหมปุ๊บตอนแรก combo นะ combo superhuman บุ๊บใช่ไหมเตะเข้าไปแล้วก็ใช้หอกนะครับใช้หอกยิงนะแล้วก็ดึงกลับมานะครับหลังจากนั้นก็ใช้อาหอก combo อีกรอบคือเกินไปหรือเปล่าอ่ะเนี่ยก็คือแบบ combo ตายนะผมบอกก่อนแมตช์นี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ดาบคาตาคุริเนี่ยคือใช้ง่ายๆเลยนะครับใช้ superhuman แล้วก็หอกนะครับผมคิดว่า combo เดียวน่าจะตายนะคอม combo เออนั่นแหละถูกแล้วนะครับก็คืออัพด้านของ strength แล้วก็ดาบซอสเนี่ยนะครับโหดมากคุณผู้ชมนี่เท่จริงๆนะครับและอย่างหนึ่งเลยนี่ครับคุณผู้ชมเจ้าเลใหม่เนี่ยนะครับประมาณนี้จบแล้วพอละเดี๋ยวเรา spoil เยอะเกินไปมันไม่สนุกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในโลกที่หนึ่งไอพีปะ โย โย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 พีโยโย
Come on yo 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 yo
ชิวๆไอพีวันนี้เนี่ยกูจะเอาโมจิมาตบคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะเกรียนแม่งอ่ะไม่รู้ว่าเกรียนได้หรือเปล่านะกูว่าเกรียนไม่ได้แน่ๆเลยพี่เพราะว่าแม่งไม่ไหวป่ะเราเวลสูงเกิน
มึงไม่ไหวเหรอมึงไม่ไหวมันเหรอ
ไม่เราเวลสูงเฮ้ยไอพี่ผลเกิดไอพีเร็วๆ
ไหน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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูหาแป๊บกูหาแป๊บกูหาแป๊บหนึ่งอยู่หลังนี้หรือเปล่าวะอ๋อ ถ้ามันจริงนะน่าเป็นเกาะนะคุณผู้ชมเกาะลาวาแมกมานะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไป
ไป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 
เปิดหาคิดการสังเกตก่อนเผื่อมีใครอยู่แถวๆนี้
ให้ไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลย
โอ้มีคนฟาร์มตรงนั้นนะหนึ่งโอ้แต่จริงๆนะถ้าเกิดไม่โลกหนึ่งเรียกเจ้าทะเลได้เงี้ยโคตรเกรียนกูจะลืมรหัสน้องกูมาเปิดอะแบบเออเอาแบบเจ้าทะเลมาบุกโลกหนึ่ง <laughs> เออว่ะคอนเทนต์นี่แม่งอยากน่าน่าทำนะแต่เป็นไปไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเป็นไปได้ก็ดีสิครับโอเคมึงคิดว่าเป็นไปได้ไหมพี่
มึงก็ถามแอดมินดิ
ไม่ได้
เออถามกูนี่กูเนี่ยแอดมินอ่ะ
น่าสงสัย โอเคตรงนี้เฮ้ยพีพีเลิกหลอกเด็กได้แล้วโอ้เด็กๆก็เชื่อหรอก
อ่าอ่าโทษทีโทษที
โอเคนี่นะครับจะถึงแล้วมึงคิดว่าผลอะไรวะ
ใช่เหรอเกิดก่อนนี้เหรอ
เออเกิดก่อนนี้เกิดก่อนนี้
กูดูทรงแล้วน่าจะผลกำกำ
ใช่เหรอพี่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอโอ้ไอพีมึงไม่น่าพูดเลยไม่ใช่ผลควันวะ
มันมีคนอยู่ด้วย เอ้า โอ้โห
ผลควันสโมกเก๋อวะไม่กินอะ
เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
<laughs> มึงเอาแม่งดี
นี่ไงนี่ไงแล้วไปไหนละเอ้า
นี่ไงเอ้า เอ้า
เอ้า
จมดินไอพี่จมดินปะเนี่ย
ใช่เหรอเปิดฮาคิดิ
อ๋อไม่จมไม่จมไม่จมนี่ไง
อ๋อแล้วมันออกมานี่ได้ไงอ่ะ
นี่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 
นี่ไง มันมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว เออเออดี
นี่นี่เอาไอพี่ตายเอา
ดีดีแล้วกูตาย ดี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 จริงดีจริงเก้าร้อยเจ็ด
เวลมึงเท่าไหร่เนี่ย ไอเหี้ยกระจอกกว่าแฟนกูอีกโอ
อ๋อ้
แฟนกูแม่งไปโลกสามไปแล้วไอ้โง่กระจอก
อ๋อ อ๋อไม่ได้ฟาร์มเลยครับน้อง
โอเคก็จริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะฝากถึงคนดูด้วยละกันนะครับจริงๆคลิปในวันนี้เนี่ยผมเอาง่ายคลิปกูมีลงอยู่แต่ว่าผมอะไม่อยากจะทำคอนเทนต์เดิมที่เดี๋ยวเรามาลงก่อนคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะลงยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นของแฟนใช่ไหมไม่ก็แกล้งแฟนอีกรอบเว้ยคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปทำอะไรสุ่มผลปีศาจใช่ไหมและผมเนี่ยก็จะเซอร์ไพรส์คนเซอร์ไพรส์แฟนนะครับผมด้วยซื้อโน้ตบุ๊กให้แฟนพึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยซื้อแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวตอนแรงด้วยเดี๋ยวก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์ทำคลิปเซอร์ไพรส์ด้วยเฮ้ยพี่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 มังกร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 ใช่ไหมวะเมื่อกี้เฮ้ยอยู่ตรงกลางไอพี่เนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นแบบมังกรใช่ป่าวะคุณผู้ชมเฮ้ยมังกรหรือเลยทำไมมันเป็นเส้นเป็นสายกันวะเฮ้ย
ตัวแรงด้วยตัวแรงด้วย อะไรอะไร ไหน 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 เฮ้ยเอาเมื่อกี้กูตีบอลแล้วกูได้ดอกเพี้ยนี่ด้วย
ไอพี่ไอพี่เวลเยอะกว่ากูมันเวลเยอะกว่ากูพี่พี่พี่ไอเชี่ยเอ้ยกูเอาแม่งจริงพีพีพีมันมันเอาเรื่องนะไอตัวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปละเจอกันเด้อ เอาดิมึงเอาดิเอาดิ
กูเอาเองกูเอาเองพีพีหนีพีหนีโอเคมันโดนกูแล้วมันโดนกูแล้วมันโดนกูแล้วนี่ไงมาดิมันเวลเยอะกว่ากูเว้ยมาดิพี่มึงหนีกูงงพี่พี่มึงหนีไปพี่พี่มึงหนีไป
ไปละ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 
เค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 นี่ไงจับทุ่มจับทุ่ม
นี่ไงเจอผลวจีไปดิ
มาดิผลโมจิเดือดมากแค่นั้นแหละเดือดมากๆอ๋อผลพิษผลพิษเหรอผลพิษเหรอนี่ไงพีเออสวยโอ้โอ้ชิตนี่ไงจับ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 ได้ไหมไม่ได้โอ้พิษแม่งแรงมากคุณผู้ชมครับผมจะตายแล้วด้วยผมตายแล้วด้วยผมตายแล้วด้วยพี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 กูจะตายพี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 กูจะตายพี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 เฮ้ยมันมันจะตายพี่เอาแม่งดิตายสวยไอ้เชี่ยเฮ้ยกูทำได้ไงพี่
เอาไปไปดิเอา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 ไปดิ เอาไปดิ
ไอ้เชี่ยกูทำได้ไงวะเฮ้ยโอ้
เฮียก็มาดิ ไงนี่ไง
ฝีมือกูโหดเกิน
ใครก็เอาเพื่อนกูไม่ลงแค่นั้นน่ะ
โอ้ครั้งแรกในชีวิตไอพีกูพีพีชนะ
เออดีใจด้วยเพื่อน
อ๋อไม่ใช่ผลพิษนี่ไงพีพีมันมาแล้วพี่
มันก็ดีดี
กูต้องเอากูต้องเอาอีกรอบกูต้องเอาอีกรอบต้องเล่นต้องเล่นมันต้องเล่นมันต้องเล่นมันผลโมจิแม่งโหดจริง
นี่ ตายแล้วลุมเซิงแล้วเราก็ลุมเซิงมันไงใช่ไหม
มาดีมาดีมาดีเฮ้ยมันจะทำอะไรมันจะทำอะไรวะ noob เอาฮะมันด่ากู noob
แต่มันตายนะ
อู้ noob เฉยพิมพ์เลย easy เฮ้ยพีพีอย่า
นี่ไงเล่นไม่ดูรุ่นไง
พีพีมาจริง
นี่ไงเฮ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิด
มันเล่นไปดูดู เปิดเหรอเอาดี
เอายังยังยัง
ยัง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 
เฮ้ย
<laughs> มันยอมแพ้แล้วไปโลกสามแล้วเออโลกสองแล้วเออ noob โอ้โห
เฮ้ยทำไมผ้าคลุมใหญ่ยังไง
พี่มึง bug แล้วเฮ้ยเฮ้ยจัดไอพี่เข้าไปดิ
<laughs> นี่ไง
เฮ้ยเปิดฮาคิไงเมื่อกี้มึงเปิดฮาคิมึงลองปิดฮาคิดู
ปิดฮาคิแล้ว
หายใช่ไหม
ไม่หายใหญ่อยู่เนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพี่เนาะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันเจอกันครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะจ๊ะเด็กๆจุ๊บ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 
โอเคครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
จุ๊บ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 ไปละเด็กน้อยของพี่ไอพี่มึงบังกูทำปกคลิปอยู่
เหี้ย